สวัสดีค่ะพี่น้อง เช้าๆ มื้อนี้เฮาก็ยังอยู่กับสวนผักไห่คือเก่าเด้อจ้า สวนผักไห่คุณยายหนูลี สวนผักไห่โกโก้ฟาร์ม โกโก้ฟาร์มของเฮาเฮ็ดต้นไม้หลายอย่างเด้อจ้า แต่ว่ามาฮอดสวนผักไห่ก็มักถ่ายรูปสวนผักไห่ก่อน แปลงนี้เป็นแปลงเก่าเด้อจ้ะ อยู่ในแปลงไผ่บงหวาน ไผ่บงหวานครบปีแล้ว แต่ว่าผักไห่ก็ยังงามดีอยู่แหมจ้ะ เฮาก็เลยตัดแต่งกิ่งไผ่ลง เก็บหน่อแล้วเด้อค่ะ แต่ว่าเฮาตัดบ่ให้มีความสูง แล้วก็บ่ให้หน่อเกิดแซมมาอีก พยายามเก็บออกเรื่อยๆ เพื่อว่าจะให้ผักไห่อยู่ได้เนาะค่ะเนาะ ผักไห่หม่องนี้สักค้าง พอเก็บแล้วจ้ะ จะพาไปเบิ่ง พาไปเบิ่งเพิ่นเก็บ ตอนนี้ก็ตี 5 เศษๆ จะฮอด 6 โมงแล้ว หน้าแล้งมันยังเห็นฮุ่งอยู่เนาะค่ะ บ่คือหน้าหนาว หน้าหนาวตี 5 ยังมืดอยู่ แต่ว่าหน้าแล้ง หน้าฝนเนี่ย มันจะบรรยากาศพอดีพอดีเลย หม่องนี้บ่ได้สักค้างเด้อจ้ะ คุณยายลีพามาเบิ่งว่าผักไห่นี่ลาวดูแลง่าย บ่สักค้างก็ได้ สักค้างก็ได้ ให้ลาวอยู่จั่งใดลาวก็อยู่ อยู่กับหญ้ากับหยังก็สู้หญ้าได้เด้อจ้ะ เป็นผักพื้นบ้าน บ่มีศัตรูพืชเด้อจ้ะ บ่มีเพลี้ย บ่มีแมง หดแต่น้ำกับใส่ปุ๋ยอย่างเดียว พาเบิ่งทีมงานเพิ่นเก็บผัก สองคนนี้เพิ่นจะมาเก็บผักยามมื้อเช้า จะคนละกลุ่มกันกับพนักงานรายวันที่เฮ็ดสวนเด้อจ้ะ เพิ่นเก็บแล้วเพิ่นก็กลับบ้าน เก็บไวเด้อจ้ะ เช้าๆ บรรยากาศประมาณว่ามันจะเย็นดี ผักเฮาก็ซื่น เก็บแล้วแล้วแม่ค้าก็มาเอา มันจะเป็นอีหยังที่พอดีลงโตมากๆ เลยจ้ะ แปลงที่เก็บออกแล้วก็ลักษณะจั่งซี้ล่ะจ้ะ เดี๋ยวเบิ่งลาวเก็บก่อน ลาวเก็บผักไวๆ
ของอร่อยต้องเก็บไว้คนเดียวปะ โค้กไม่มีน้ำตาล ซ่าท้าให้ลอง
ตอนนี้คนเริ่มจะรู้จักผักไห่หลายแล้วเด้อค่ะ ปีกายปีก่อน ทางสวนเฮาเสนอ ลูกค้าทางอื่นบ่ค่อยรู้จัก บัดนี้เฮาก็เฮ็ดแบบว่า ขายยอดไปนำ คนได้ซิมได้กินเขาเจ้าก็ติดใจแหมค่ะ ก็เลยเฮ็ดให้การขายต้นมันง่ายขึ้น ผู้ใดต้องการต้นพันธุ์ก็ทักมาหาสวนเฮาได้เด้อค่ะ สวนโกโก้ฟาร์ม โทรและไลน์ 0811837047 เฮาเฮ็ดพันธุ์ขายเด้อค่ะ นอกจากว่าจะมีต้นขายแล้วยังมีพันธุ์ขาย ที่จริงเฮาอยากส่งยอด แต่ว่าผักไห่ลาวจะอวบ ลูกค้าถามซื้อยอด ให้ส่งให้หลายอยู่ แต่ว่ารถแฟกซ์กะสั่วมันสิฮอด 2-3 มื้อมันบ่สดใหม่แหมค่ะ พี่น้องซื้อพันธุ์ไปปลูกเองดีกว่า เป็นผักพื้นบ้าน เป็นผักอิหยังที่ปลูกง่าย ได้จ่ายค่าพันธุ์เทื่อเดียว แล้วก็ปลูก เขาจะเกิดได้เองไหมจ๊ะ เขาจะเกิดได้เอง พักตัวหน้าหนาวอยู่ 2-3 เดือน แล้วตลอดอีก 8-9 เดือน คือเฮาได้เก็บผลผลิตได้เลย คุ้มค่าหลายๆ จั่งใดกะทักมาเด้อจ้ะ ผู้ใดสนใจต้นกล้าพันธุ์ผักไห่ ผักไห่หวาน ผักไส่หวานเนาะ บางคนก็เอิ้นผักไส่หวาน ทางเมืองเลยเอิ้นผักไห่หวาน หนองบัวลำภูเอิ้นผักฮะ ผักหุ่นไห่พะนะ จั่งใดกะทักมาเด้อจ้ะ ทักมาในไลน์หรือโทรก็ได้ 0811837047 คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนเนาะค่ะ คุณยายลีพามาเบิ่งสวน เบิ่งยามใดก็ฮกคือเก่า แต่ว่าผักเฮาก็งาม